สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องก็พามากินกิมจินะคะ เกาหลีนะคะ เนื้อย่างเกาหลีกิมจิในซอส ซอสเกาหลีค่ะทุกคน มากินด้วยกันจ้า นี่ซื้อมาใหม่นะคะ มาเจนเจนกินค่ะ ซอสเกาหลีนะคะ โอ้โห เจนเจนลองซอสเกาหลีไหม
โอเคค่ะ จะมาชิมอันนี้ก่อน
นี่ค่ะ ซอสเผ็ดเกาหลีนะคะทุกคน กินกับเนื้อย่างค่ะ โอ้ ทุกคน เดี๋ยวมันจะหยดใส่พื้น เริ่มเลยจ้า เจนเจนกำลังอร่อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อืม อร่อย เอากินเลย ลองจิ้มน้ำจิ้มเกาหลีไหม
ชิมนะคะ อืม อืม อืม
มีสองหม้อค่ะ
เปิดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
กินเลย ใช้ไม้มันจะไม่ลื่น อร่อยมากค่ะ อืม อืม